ต่อไปนะคะจะเป็นการสาธิตการเริ่มต้นการใช้งานนะคะ การเชื่อมต่อ vivo Smart HR กับสมาร์ทโฟนนะคะ รวมถึงการแนะนำฟังก์ชันต่างๆของ vivo Smart HR ด้วยค่ะ อันนี้จะมาพูดถึงฟังก์ชันการใช้งานหลักๆของ vivo Smart HR นะคะ หน้าจอแรกมันก็จะเป็นนาฬิกาแล้วก็บอกวันที่ ส่วนถ้าเรามีการตั้งปลุกเอาไว้จะมีสัญลักษณ์ของนาฬิกาปลุกอยู่ที่มุมขวาบนค่ะ เวลาเราเลื่อนหน้าจอก็แค่ทำการปัดแบบนี้นะคะ อันนี้จะเป็นโชว์ step การเดินของเราในแต่ละวันค่ะ จะทำการรีเซ็ตทุกเที่ยงคืนนะคะ ต่อไปเป็นจำนวนการขึ้นบันไดเป็นชั้นค่ะ โดย goal จะอยู่ที่ 10 เราสามารถปรับแต่งเป้าหมายในแต่ละวันของเราได้เองผ่าน Garmin Connect ค่ะ อันนี้เป็น Intensity Minute นะคะ ซึ่งวัดการออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเป็นจำนวนนาทีนะคะ โดยแนะนำ goal ไว้ที่ 150 นาทีต่อสัปดาห์ค่ะ อันนี้เป็นแคลอรี่ที่เผาผลาญในแต่ละวันนะคะ ส่วนอันนี้เป็นระยะทางค่ะ เมื่อคุณเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับ vivo Smart HR นะคะ เราสามารถปรับเพลงผ่านทางนี้ได้เลย เมื่อเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนกับ vivo Smart HR ก็จะมีการดึงข้อมูลจากสมาร์ทโฟนโชว์สภาพอากาศได้ด้วยค่ะ หน้าจอจะโชว์อัตราการเต้นหัวใจได้ด้วยนะคะ เนื่องจากเรามีเซ็นเซอร์ติดวัดที่ข้อมือเลยทำให้เราสามารถทราบอัตราการเต้นหัวใจของเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยค่ะ โดยทาง vivo Smart HR นะคะ จะทำการคำนวณ average resting heart rate ไว้ด้วยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันเด่นของ vivo Smart HR นะคะ นั่นก็คือการแจ้งเตือน Smart Notification จากโทรศัพท์มือถือค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือแม้แต่ข้อความใน LINE นะคะ มันจะขึ้นมาที่ vivo Smart HR ทำให้เราไม่พลาดทุกสายเรียกเข้า แล้วก็ข้อความอีเมลต่างๆค่ะ